ดินทางมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นะก่อนอื่นก็สวัสดี ทหารกองเกินนะครับแล้วก็รวมถึง พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ รวมทั้ง ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ทางอำเภอ ทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในวันนี้เป็นอย่างดี นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัย ไว้ณตรงนี้นะครับนะที่มีความล่าช้า นะครับแต่ทั้งนี้ก็ เจ้าที่ทุกคนเนี่ยก็ได้ทำงานจนเต็มขีดความสามารถแล้วนะครับ เนื่องจากคนวันนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับถ้ารวมแล้ว500 กว่า นะครับเมื่อวานนี้ไปเกณฑ์อยู่บัวลายก็ประมาณบ่าย 3 4 โมงเย็นก็จบนะครับ วันนี้ก็ช้าหน่อยนะครับ ก็พยายามจะเร่งเวลาให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ นะก่อนที่จะ เข้าสู่การจับฉลากนะครับซึ่งตอนนี้ก็เตรียมฉลากกันอยู่ นะครับก็เดี๋ยวผมจะได้กล่าว ไปพลางๆก่อนนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทหารกองเกินนะครับน้องๆทหารกองเกิน ทุกคนนะครับที่ ให้ความร่วมมือนะครับเข้ารับการ ตรวจเลือกในวันนี้นะครับ ก็จะ มีทั้งคนที่สมัคร นะแล้วก็ ดำเนินการตามกระบวนการ นะรวมถึงบางท่านก็อาจจะแบ่งเป็นก็อาจจะ มีปัญหาด้านสุขภาพ นะครับอันนี้เราก็ อย่างที่ ผมได้บอกไปเมื่อช่วงเช้านะครับ กองทัพต้องการคนที่ สมบูรณ์นะครับแล้วก็เหมาะสมที่จะเข้าไปฝึกนะครับเพราะว่าทหารเราต้องทำการฝึก นะการเตรียมกำลังนะเพื่อที่จะไปใช้กำลัง นะครับซึ่งถ้าใครติดตามข่าวในช่วงนี้ก็ มีสถานการณ์ นะที่เกี่ยวข้องกับเราใกล้ตัวที่สุดก็คือไทยกัมพูชา นะครับที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะครับซึ่งเราก็เป็นกำลังสำคัญที่ต้องไปแก้ปัญหา ในส่วนนั้น นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณโดยเฉพาะส่วนที่ ร้องขอนะครับวันนี้ก็มีจำนวนอยู่ทั้งหมด19 คน นะครับ19 คนก็เป็นยอดที่มากกว่าเมื่อวานประมาณ12 คนวันนี้ก็ถือว่าวันนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่กองทัพต้องการมากที่สุดก็คือร้องขอนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้จะเป็นในส่วนของฐานออนไลน์นะครับที่เปิดให้รับสมัครผ่านระบบนะครับ แล้วก็จะเหลืออยู่ส่วนหนึ่งที่ต้องมาคัดเลือก ในส่วนของพวกเรานะครับ นะซึ่ง อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์เผื่อไว้เลยนะครับ ก็สำหรับทหารออนไลน์เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวทางกองทัพนะครับก็จะเปิดให้รับสมัคร นะ ทหารออนไลน์ข้อดีก็คือสามารถเลือกหน่วยได้นะครับเลือกหน่วยได้ นะอยากจะไปอยู่ไหนก็ระบุเลย นะแต่ถ้าจับฉลากวันนี้ก็วัดดวง นะครับว่าจะไปที่ไหน นะจับได้เสร็จวันนี้ รู้แค่ผัด1กับผัด2เท่านั้น นะครับ ส่วนจะไปที่ไหนก็แล้วแต่ข้างบนนะครับที่จะเลือกให้พวกเรา นะครับ อันนี้ก็ฝาก ไว้เผื่อปีหน้าด้วยนะครับเพราะว่า ทุกท่านก็คงมีลูกมีหลานอะไรก็ ยังไงก็ ประชาสัมพันธ์ให้สมัครกันเยอะๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สุดท้ายก็คือในเรื่องของการจับฉลากนะเพราะว่ากองทัพเนี่ยต้องการคนจำนวนหนึ่ง นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยต้องการอยู่87คนนะครับสำหรับวันนี้ นะครับแต่ก็มี สมัครอยู่19นะหลีกเลี่ยงที่ส่งเข้ากองเลย3รวม22นะครับก็จะเหลือเข้าที่ต้องจับเนี่ยแล้วเข้ากองอยู่อีก65นะ65จากยอดที่จับทั้งหมดคือ185คนนะครับก็ คิดประมาณ3คนเอา1คน นะครับ3คนนับ1 2 3ก็โดนคนหนึ่ง นะครับ นับ1 2 3ก็โดนคนหนึ่ง นะเมื่อวานไปบัวลายก็ประมาณ4เอา1นะ4เอา1วันนี้ก็3นะ3เอา1นะครับโดยประมาณ สำหรับ การ แบ่งเป็นประเภทต่างๆนะเดี๋ยวอันนี้จะขอ สรุปให้ฟังนะครับสรุปให้ฟังนะวันนี้ นะเข้ารับการตรวจเลือกทั้งหมด502คนนะครับ502คน โดยปล่อยตัวไปแล้วนะปล่อยตัวซึ่งประธานก็เซ็นปล่อยตัวที่เราเห็นกันนะครับ ก็วันนี้ทำงานค่อนข้างละเอียดนะครับก็ อยากให้เกิดความยุติธรรมแล้วก็โปร่งใสกับทุกท่านมากที่สุดนะครับ ก็ประธานไม่ได้ปล่อยง่ายๆก็เรียกถามทุกคนนะครับสำหรับคนที่ปล่อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่า จะมีการทุจริตนะครับเกิดขึ้น นะก็ดูทุกคนนะครับคนไหนสงสัยก็เรียกมาถามใหม่อีกรอบหนึ่งขนาดไม่ได้ก็เรียกก็มาวัดกันใหม่อะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสกับทุกท่านมากที่สุดนะครับรวมถึงบุตรหลานของ พ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ สรุปได้ดังนี้นะครับเป็นจำพวก4 32 คน นะครับจำพวก3 42 คน จำพวก2 32 คน นะที่ไม่ได้ขนาด 44 คน ผัดรอง3 คน แล้วก็ผ่อนผัน142 คน นะครับสรุปได้ดังนี้นะครับผ่อนผันค่อนข้างเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์ในการจับฉลากก็เลย3-1นะครับเมื่อวานนี้ 4-1 นะครับ โดยเมื่อเราจับแล้วเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น นะ กองทัพจะเป็นในส่วนของฐานบกนะครับแล้วก็ทหารอากาศในส่วนของฐานบกเนี่ยมีอยู่จำนวน63คนนะครับ63คนนะโดยแบ่ง ออกเป็นในส่วนของทัพภาค2ก็คือกองทัพภาคที่2เนี่ยอยู่ในพื้นที่ อยู่ในส่วนของพื้นที่ภาคอีสานเราเนี่ยทั้งหมด23คนนะครับ23คน ส่งช่วยกองทัพภาคที่1 40คนนะครับมันก็จะไปอยู่ทัพภาค1อยู่40คนนะครับ ต่อมาในส่วนของฐานอากาศมี2คน นะครับแบ่งเป็น อยู่ในส่วนของกองทัพภาคที่2เนี่ย1คนนะครับแล้วก็ส่งช่วย1คน รวมเป็น2คนนะครับ ในภาพรวมก็จะประมาณนี้ ตอนนี้สลากเสร็จหรือยังครับ เสร็จยังเนาะ เดี๋ยว ก็ในส่วนของขั้นตอนก็เดี๋ยวจะมี กรรมการในหาสัญญาบัตร ท่านที่2นะครับจะมา นำพวกเราจับฉลากนะหลังจากที่ สลากเนี่ยได้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพื่อความรวดเร็วนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะโดยเฉพาะน้องๆที่รอจับฉลากเนี่ยก็ ช่วย มีสมาธิในการฟัง นะครับในการฟังเรียกชื่อออกมาปฏิบัติให้เร็วนะครับทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้กลับบ้านโดยเร็วที่สุดนะครับถ้าเราลดขั้นตอนนี้ได้ก็จะไว นะครับ เมื่อวาน100คนนะครับที่จับฉลากก็ใช้เวลาประมาณ เกือบ1ชั่วโมงนะครับน่าจะประมาณสัก40นาที นะวันนี้ก็ เกือบ2เท่านะครับ160นะ185นะเกือบ2เท่าของเมื่อวานนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ขอให้ความร่วมมือนะครับ ขั้นต้นนะก่อนที่จะเข้าสู่การจับฉลากมีใคร สงสัยหรือจะซักถามอะไรไหมครับมีไหม ยังทันอยู่นะร้องขอ เมื่อสักครู่ในหางประชาสัมพันธ์ก็ได้ พูดไปแล้วนะครับในส่วนของสิทธิต่างๆนะก็เป็นไปตามนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนสิทธิในการ ศึกษานะครับม.3 เป็นม.6 นะม.6 ไปต่อมทรปริญญาตรี นะปวสอะไรพวกนี้นะครับ นะแล้วก็ล่าสุดก็จะมีในส่วนของ ไปทำงานที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ นะ ซึ่งนายทหารประชาสัมพันธ์น่าจะชี้แจงให้กับพวกเราทราบไปแล้วนะครับ นะโค้งสุดท้ายแล้วมีใครจะสมัครไหมน้องๆที่อยู่ข้างหน้า มีไหม ไม่มี เมื่อวานนี่สังเกตใส่พระโดนไปหลายคนนะเมื่อวาน ใส่พระโดนไปหลายคนใส่พระท่านจะชอบทหารนะครับ ก็แซวเล่นๆนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ คอยก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าสลากพร้อมก็เดี๋ยวนายทหาร สัญญาบัตรท่านที่สองก็จะมาดำเนินการจับฉลาก นะครับ ระหว่างนี้สัสดีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวเชิญสัสดีครับ